สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการ NSRU Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมการรายงานตัวของนักศึกษาภาคเรียนที่หนึ่งทับสองห้าหกสี่นะคะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หอประชุมใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์น้องๆ และความรู้สึกของน้องๆในวันนี้กันนะคะ วันนี้น้องมารายงานตัวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อหญิงค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอมค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อออยค่ะ
มาเรียนสาขาอะไรกันคะ
บัญชีบัณฑิตค่ะ
บัญชี
บัญชีบัณฑิต
บัญชีเหมือนกันใช่ไหมคะ
บัญชีเหมือนกันนี้เดียวแหละ
วันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างคะสำหรับการมารายงานตัววันแรก
ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆ มาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างคะ
หนูมาจากชัยนาทพิทยาคมค่ะ
น้องมาจากโรงเรียนอะไรคะ
ชัยนาทพิทยาคม
น้องมาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนชัยนาทพิทยาคม
เหมือนกันใช่ไหมคะ วันนี้มาโรงเรียนสาขาอะไรกันคะ
หนูสาขาครุศาสตร์ค่ะ ครุศาสตร์
มหกรรมศาสตร์
วันนี้รู้สึกยังไงกับการมารายงานตัวครั้งแรกคะ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าจะได้เข้ามหาลัย ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกัน ตื่นเต้นเหมือนกัน ก็เหมือนพี่แรกปีปีแรกๆที่พี่เข้ามาก็ตื่นเต้น ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเห็นน้องๆผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆผู้ชายกันบ้างนะคะ เข้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหลิงครับ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจาก เทคนิคอุทัยธานีครับ
มาจากอุทัย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้มารายงานตัวรู้สึกตื่นเต้นอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ตื่นเต้นเลย แล้วลงสาขาอะไรไปคะ
เทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อพรพัฒน์ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสงกรานต์ค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
โรงเรียนอุทัยธรรมานุวัฒน์วิทยาค่ะ
วันนี้มารายงานตัววันแรกรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เห็นเพื่อนเยอะดี ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
โรงเรียนสาขาอะไรกันไปคะ
อาชีวะอนามัยและความปลอดภัย
สาขาเดียวกันค่ะ
สาขาเดียวกัน ก็ขอให้การเข้ามหาลัยใหม่ๆเป็นอะไรใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อครีมค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนหนองโพพิทยาค่ะ
วันนี้กับการมารายงานตัวครั้งแรกน้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเข้ามหาวิทยาลัยครั้งแรกด้วย
แล้วน้องๆน้องได้ลงเรียนสาขาวิชาอะไรคะ
เรียนคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สาขาฟิสิกส์ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อไมค์ค่ะ ชื่อเบลค่ะ
น้องมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างคะ
ก็เรียนวิทยาค่ะ ก็เรียวค่ะ
อุ้ยคนบ้านเดียวกัน วันนี้มารายงานตัววันแรกรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ตื่นเต้นค่ะ อยากกลับบ้าน
แล้วได้ลงเรียนสาขาอะไรไปกันอะไรกันไปคะ
หนูเรียนคณะการจัดการสาขาการท่องเที่ยว วิทยาบัณฑิตค่ะ
ก็ขอให้น้องมีความสุขกับการเข้ามหาลัยวันครั้งแรกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อฝนค่ะ
ชื่อกบค่ะ
ชื่ออ้ำค่ะ
น้องๆมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
หนูอนุบาลแม่เปิลค่ะ
ห้วยน้ำหอมวิทยา
อนุบาลแม่เปิลค่ะ
วันนี้กับการรายงานตัววันแรกรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นกว่าตอนสัมภาษณ์อีก
ตอนนี้คือโลกมากไม่รู้ทำอะไรแล้วคือตื่นเต้นสุดๆไปเลย
ก็ตื่นเต้นค่ะ
น้องๆได้ลงเรียนสาขาวิชาอะไรกันไปคะ
หนูลงนิติศาสตร์บัณฑิตค่ะ
ลงมนุษยศาสตร์ครุศาสตร์ศิลปศึกษา
ศิลปะศึกษาค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอให้น้องๆ สนุกกับการรายงานตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อสุกัญญาบัวทรัพย์ค่ะ
วรัญญาชัยรัตน์ค่ะ
ดารินแฟงรักค่ะ
น้องมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างคะ
โรงเรียนอุลิศไพบูลย์ชนุปถัมภ์ค่ะ
อุลิศไพบูลย์ชนุปถัมภ์ค่ะ
อุลิศไพบูลย์ชนุปถัมภ์ค่ะ
แล้ววันนี้กับการรายงานตัววันแรกน้องๆ รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
น้องลงเรียนสาขาอะไรกันไป สาขาวิชาอะไรกันไปคะ
คณะวิทยาการการจัดการสาขาบัญชี
บัญชีค่ะ
นิติศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้การเข้าปีหนึ่งของน้องๆ มีความสุขและก็ตื่นเต้นหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ เนี่ยเรามาคุยกับผู้ปกครองบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
คำพานิชค่ะ
วันนี้คุณแม่พาคุณลูกมา
คุณหลาน
หลาน
เป็นย่าค่ะ
อืม รู้สึกยังไงบ้างคะที่หลานเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย
ก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่โรงเรียนมันอยู่ใกล้บ้านหน่อยค่ะ
ก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้จ่ายเลยอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อมะปางค่ะ
น้องมาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ค่ะ
วันนี้กับการรายงานตัววันแรกน้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ
น้องได้ลงเรียนสาขาอะไรไปคะ
เรียนคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรม
ก็ขอให้น้องมีความสุขกับการเข้าปีหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ครับเสน่ห์เสืออุดมครับ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ดวงใจเสืออุดมค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่คุณลูกเข้ามหาวิทยาลัยครั้งแรก
ดีใจฮะดีใจฮะดีใจมากๆที่เขาตั้งใจก็มาโดยตรงเลย
ใจดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ค่ะ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
คาดหวังอนาคตกับลูกยังไงบ้างคะ
ก็
เขามาทางด้านเกษตร
อืม
ก็คือว่า โอเคเขาทำเกษตร เพราะว่าชอบขับรถถงรถไถอะไรชอบค่ะ
ครับผม
ลูกสาวชอบ
ค่ะก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เรียนนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้บรรยากาศในการรายงานตัวเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็มีนักศึกษาใหม่นะคะมารายงานตัวกับเราก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะคะก็ยังทยอยมาเรื่อยๆแล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับนะคะนักศึกษาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรั้วมหาวิทยาลัยของเรานะคะทางมหาวิทยาลัยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะให้การดูแลแล้วก็ให้การศึกษาในด้านของนักศึกษาค่ะ
ค่ะแล้วในการเปิดเทอมใหม่จะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะคือกิจกรรมของนักศึกษาใหม่นะคะที่ก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยของเรานะคะกิจกรรมแรกคือกิจกรรมปฐมนิเทศนะคะซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ให้นักศึกษาได้รู้จักนะคะชีวิตความเป็นอยู่ของในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเรามีอะไรบ้าง